สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสถานการณ์เกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและก็ยูเครนนะครับ ซึ่งณขณะนี้ครับมันก็มีการไปประสบพบเจอเรื่องของโดรน ก็น่าจะเป็นพวกโดรนกามิกาเซ่ครับแต่ว่าการประสบพบเจอแบบนี้มันเกิดขึ้นบนดินแดนของรัสเซีย ซึ่งมันก็มีรูปภาพปรากฏให้เห็นนะครับว่านี่คือซากโดรนครับ หลังจากที่เจอระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียครับสามารถสอยมันร่วงลงมาได้ สิ่งที่เราพบเห็นได้ก็คือว่าในช่วงเวลานี้ครับ ยูเครนนั้นกำลังที่จะทำการสร้างโดรนออกมารุ่นใหม่ แล้วก็โดรนรุ่นนี้นะครับถูกใช้งานทางทหาร และมันก็เป็นโดรนระยะไกลอีกรูปแบบหนึ่งครับที่ยูเครนนั้นมีการสร้างขึ้นมา ความพิเศษของโดรนรุ่นนี้ก็คือว่า มันแตกต่างจากโดรนรุ่นอื่นๆมันจะมีการติดตั้งเครื่องยนต์แบบใหม่ ที่สามารถทำให้โดรนแบบนี้นะครับบินด้วยความเร็ว มากกว่าโดรนที่มีการถูกสร้างมาในอดีต มันใช้พลังงานของไอพ่นครับ แต่ว่ารายละเอียดอื่นๆนั้นก็ยังคงไม่เป็นที่เปิดเผยมากนักรวมถึงระบบนำวิถีของมันก็ยังไม่ทราบว่าเป็นแบบไหนแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับที่ยูเครนนั้นกำลังผลิตโดรนระยะไกล แบบ ไปเที่ยวเดียวไปแล้วไปรับไม่กลับมา นั่นก็คือโดรนกามิกาเซ่เพื่อใช้สำหรับการมาโจมตีกองทัพรัสเซีย ซึ่งรูปภาพดังกล่าวก็เลยทำให้กองทัพรัสเซียนะครับก็ยังไม่ทราบว่าไอ้เจ้าโดรนแบบนี้นะครับมันชื่อว่าอะไร หรือใครเป็นผู้ผลิต แต่ว่าจากการเปิดเผยเบื้องต้นนะครับเขาก็บอกว่าไอ้ส่วนประกอบของมันเนี่ยนะฮะ มันก็ถูกสร้างจาก ไม้ ผสมกับไฟเบอร์กลาส และก็ยังมีองค์ประกอบอื่นๆนะครับที่มีความแตกต่างกันเช่นพวกคาร์บอน ทำให้รูปร่างของโดรนแบบนี้ครับมีขนาดที่เบา แล้วก็รูปร่างลักษณะของมันนั้นก็ เป็นปีกสามเหลี่ยมนะครับแบบเดลต้า เราเรียกว่าเป็น Jet Power Long Range Attack Drone ถือว่าเป็นโดรนรุ่นใหม่นะครับที่มาจากฝั่งของยูเครนเพื่อใช้สำหรับการโจมตีกองทัพรัสเซีย ลักษณะหน้าตาของมันนั้นมันจะทาสีดำเงา แล้วก็มีความยาวประมาณสัก10 ฟุต มีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกับเครื่องบินสเตลท์ แน่นอนนะครับว่ายูเครนต้องการสร้างมันขึ้นมาเพื่อหลบหลีกระบบป้องกันภัยอากาศ แต่ก็ดูเหมือนว่าไม่น่ารอดครับเพราะว่าระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียก็สามารถ สอยมันร่วงลงมาได้ครับท่านผู้ชม และสิ่งที่เราทราบได้อีกก็คือว่า ไอ้เจ้าเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับมันก็มีการผลิตในเยอรมนี เครื่องยนต์ตรงนี้ก็สามารถซื้อได้จาก ตามแหล่งออนไลน์ทั่วๆไปนะครับก็มีราคาอยู่ที่ประมาณสัก 10,000 เหรียญสหรัฐนะครับ เครื่องยนต์ตรงนี้ก็ถูกใช้งานโดยพวกเครื่องบินของเครื่องบินบังคับของพวกมือสมัครเล่นนะครับทั่วๆไป แต่ว่าเป็นเกรด high-end หน่อย เพราะว่ามันมีราคาที่แพง ทีนี้เครื่องยนต์ตรงนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่มาจากบริษัทเยอรมนีก็คือบริษัท JetCat เป็นเครื่องยนต์รุ่น P400 Pro ครับ มีน้ำหนักประมาณแค่ 8 ปอนด์เท่านั้น แล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน 6 นิ้วนะครับ ซึ่งถือว่ามีขนาดที่เล็กมาก ให้แรงขับถึง 95 ปอนด์ สิ่งที่มันตามมาก็คือว่ามันจะมีอัตราการเผาผลาญเชื้อเพลิงค่อนข้างอย่างมาก นักวิเคราะห์ก็เลยเชื่อมั่นกันว่า การออกแบบโดรนในลักษณะเช่นนี้นะครับ หากว่าต้องการให้มันบินไกลเนี่ยนะครับ จะต้อง ออกแบบให้มันมีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารมากเลยครับ ถึงจะทำให้โดรนแบบนี้บินได้ไกลมาก แต่ก็ถูกฟันธงว่าโดรนแบบนี้นะครับ น่าจะบินไปยังแนวหลังของรัสเซียเท่านั้น โดยเฉพาะในเขตพื้นที่สงคราม เพื่อไปเล่นงานพวกกองทัพรัสเซีย อาจจะเป็นตัวบุคคล หรืออาจจะเป็นพวกยุทโธปกรณ์ด้านการทหาร แต่สิ่งที่มันปรากฏก็คือว่ามันมีเรื่องของลูกปืนนะครับ เป็นเหมือนพวก ลูกเหล็กอะที่ใช้ในการเข้ามาหล่อลื่นที่เกี่ยวข้องกับพวกระบบล้อนะครับ มันมีเยอะแล้วก็กระจายทั่วไปหมดนะครับ ก็เลยมองว่า หัวรบของมันนั้นน่าจะมีการเข้ามาเล่นงานเป้าหมายแบบกระจายวงกว้างนะครับ ทางฝั่งของยูเครนเองนั้นก็มีการผลิตโดรนมาอย่างหลากหลายรูปแบบนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นรุ่น UJ26 ก็ถือว่าเป็นโดรนกามิกาเซ่นะครับที่ยูเครนมีการผลิตมันขึ้นมา แต่ว่ารูปร่างหน้าตาของมันนั้นมันจะมีความคล้ายคลึงกับพวก เครื่องบินนะครับ แต่ก็ได้รับการดัดแปลงให้เป็นโดรน แล้วก็ถูกใช้งานได้อย่างเหมาะสม แต่ว่าโดรนส่วนใหญ่ของยูเครนนั้นมันจะมีการติดตั้งเครื่องยนต์แบบใบพัดซะมากกว่านะครับ แต่มันก็ทำให้โดรนเหล่านี้นะครับ ก็สามารถทำการบินได้ไกลได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในปัจจุบันนี้ครับสงครามโดรนนั้นก็ยังถูกใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะครับ ด้วยกันทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย หรือไม่ก็ยูเครนนะครับ เพราะว่ามันมีต้นทุนในการผลิตค่อนข้างจะต่ำ และก็รัสเซียนั้นก็มีการ ผลิตโดรนแบบนี้นะครับออกมาใช้อย่างมากมาย สามารถเข้าไปโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่มีการเข้ามาสนับสนุนช่องของเราครับด้วยการสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนครับ หลังจากที่มีการสมัครเป็นสมาชิกแล้วครับ ก็จะยังไม่มีการจัดเก็บเงินค่าสมัครสมาชิก แต่ว่าหลังจากนั้นประมาณ 1 เดือน ก็จะมีการเก็บค่าสมาชิกเป็นเงิน 35 บาทครับสำหรับผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีการได้รับเครื่องหมายเป็นพิเศษจากทางช่องของเราครับ ทุกครั้งครับที่ท่านมีการเข้ามาคอมเมนต์ในช่องนี้ครับ มันจะมีการปรากฏสัญลักษณ์ครับ บริเวณด้านท้ายของชื่อท่าน มันค่อนข้างที่จะโดดเด่น สัญลักษณ์แบบนี้ครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนไปในช่วงทุกเดือนจนถึงปีครับว่าท่านนั้นเป็นสมาชิกที่มีการเหนียวแน่นกับช่องเราได้มากน้อยสักเพียงใด